มีโค้ท Wool ยาวตัวเดียวก็รอดนะคะ ไม่ว่าจะสีไหนก็ตามลองมาดูซิว่าจะ mix and match ยังไงได้บ้างไปเที่ยวเมืองนอก 10 ถึง-10 องศา ลุคแรกเลือกข้างในสีดำหมดเลยค่ะ เพราะว่ามันจะตัดกับโค้ท Wool สีแดงค่ะ แล้วก็แดงเนี่ยกระดุมดำด้วยนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะใส่ด้านในสีดำใส่หมวกสีดำนะคะ ก็จะดูตัดกันแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยค่ะ จริงๆ หมวกมีให้เลือกถึง 10 สีเลยนะคะสำหรับหมวกบุขน มาลุคที่ 2 ค่ะ จะเป็นโค้ท Wool สีเทากันบ้าง ข้างในยังคงสีดำแต่เปลี่ยนหมวกเป็นสีฟ้า turquoise จะได้โดดเด่นมากๆนะคะ เข้มๆกันมาเยอะแล้วลุคที่ 3 เรามาโทนสีหวานๆกันบ้างค่ะ ด้านในเป็นเดรสบุขนสีขาวเข้ารูปนะคะ รองเท้าสีคาราเมลค่ะ ตามมาด้วยโค้ท Wool ยาวสีชมพูน่ารักมาก พร้อมกับหมวกสีชมพูกันไปเลย มาสีต่อไปค่ะ สีฟ้าพาสเทลนะคะ ก็น่ารักแล้วก็หวานไม่เบาเลยเมื่อเข้ากับชุดเดรสสีขาวค่ะ ต่อกันด้วยโค้ทสีน้ำตาลเบจค่ะ ใครใส่กระเทศ smart ดูดีนะคะ ด้านในก็เลือกได้หลายสีด้วยค่ะ ลุคต่อไปเราใส่กางเกงยีนขากระบอกนะคะ คู่กับสเวตเตอร์บุขนสีครีมค่ะ แล้วโค้ทก็เลือกเป็นสีน้ำตาลลายสกอตนะคะ มาถึงโค้ทดำกันบ้างก็แค่เปลี่ยนสเวตเตอร์เป็นสีแดงให้มันตัดกันไปเลยค่ะ ต่อไปบอกได้เลยว่าดูแพงดูหรูมากๆเลยค่ะ เริ่มด้วยกางเกงหนังบุขนนะคะ สีครีมค่ะ ตามมาด้วยรองเท้าสีคาราเมลนะคะ ด้านบนนะคะเล็กก็ใส่เป็นสเวตเตอร์คอเต่าไม่บุขนเป็นทรง oversize นะคะ สีเบจค่ะ เห็นไหมคะเข้ากันดีตั้งแต่ชุดนี้ละ แต่ยังไม่พอตามด้วยโค้ทสีน้ำตาลเข้ม โอ้โห ลุคดูแพงดูหรูจริง ๆนะคะ ลองมาเปลี่ยนเป็นโค้ทสีครีมขาวกันบ้างค่ะ ตัวนี้ก็ดูหวานดูเท่ไม่เบาเลยค่ะ คลิปนี้น่าจะได้ไอเดียไปแต่งตัวกับโค้ท Wool แล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าใครอยากได้สักตัวนะ กดตะกร้าได้เลยค่ะ
ถ้าเห็นว่าคลิปของเรามีประโยชน์และน่าติดตามนะคะ อย่าลืมกดให้กำลังใจกันได้ 4 อย่างเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะคะ แค่นี้ก็จะได้เห็นคลิปของร้าน My Winter ก่อนใครเลย ใครสนใจสินค้าสามารถกดลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลย แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ